Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
หมายเดิม ที่คูโบครับหน้าโรงแรมวิจิตร มาตรงนี้ส่วนมากไม่ค่อยจะผิดหวังครับวันนี้ใช้เหยื่อหลัดครับ น้ำ8ค่ำ ก็กินใช้ได้อยู่ หมายชายหาดครับ ตกปลาทรายริมฝั่ง หาดมิตรภาพ แน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัวได้ ตามไปชมกับผมเลยครับทันเดอร์ เบอร์ 7,000 ครับ เดี๋ยวลอกตัวเล็ก คัน 6 ฟุต อ่อนๆปลายอ่อนๆครับ เวท 80 ครับ นี่เบ็ดตาเบ็ดที่ใช้ก็ ใช้เบอร์ 15 ของมัตตาด ตาเล็กๆเหยื่อที่ใช้ก็วันนี้เป็นเหยื่อหลัดครับ ใช้เหยื่อหลัด เกี่ยวเหยื่อหลัดครับ ใช้เบ็ดคู่ครับวันนี้ใช้เบ็ดคู่2ตา ไม่รู้จะมีปลาไหม หมาย คูโบครับ ที่เพื่อนๆเรียกน่าจะรู้จักกัน เรียกว่า หาดมิตรภาพ หน้าโรงแรมวิจิตร หมายนี้กินดีมากครับนี่นะครับ เกี่ยวเหยื่อก็จะประมาณนี้ครับ ใช้เหยื่อหลัดเบ็ดตาเล็กๆไปครับไปลุ้นกันครับ
Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away.
มาแล้วครับ 1ตัวปลาทราย ไซส์ประมาณนี้ นะครับปลาทราย ปลาทรายสดๆสวยๆครับไซส์ประมาณนี้ นี่ใช้เหยื่อหลัดครับ โอเคครับไม้แรกเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ ไปลุ้นกันต่อครับว่าจะได้เท่าไหร่วันนี้ โอเคครับ อีก2นี่ไซส์ใช้ได้เลยครับ ลุ้นกันต่อครับปลากำลังกิน
Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Something's gonna bring the change.
ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ ให้ดู
Journeys we are meant To take something at the edge of space, calling us to fly away.
นอนตัวนี้
กินหลับตื่นนี่
มันเข้าจมปลวงนี้
เอ้ยจ้ะ อันนี้สองครับ อันนี้สองตัว
ได้ตัวเยอะพี่
เฮ้ยตัวนั้นนี่ตัวนี้ ตัว ได้ไหมไฟหนูกินไหม
มีตัวเนี้ยมันแก้ตัวนะ
ไม่เป็น งาตัวนั้นสักมือ ตามกับตรงนี้ได้ช่วยดิ ก็พาเลย
ได้ได้ โย่หน้าตื้นไปนะ
กับกินไปเยอะนี่
แต่ก็พอราชตาโน่นมันเป็นก้นเนี่ยวะ
อยู่ตื้นๆนี่ อีกแต้มนึงครับใส่จัมโบ้เลยครับ นี่ เต็มคำเลยครับเต็มไม้เต็มมือดี ไอ้นี่ตัวนี้ ดูครับ ปลาทรายกูโบครับ ใครว่าปลาทรายกูโบตัวไม่ใหญ่เห็นไหมครับ เต็มคำเลยครับเต็มมือเลยครับ เห็นไหม นี่ครับนี่ครับ ลูกปลาก็มาตัวนี้เราปล่อยนะครับ ไม่ใช่เป้าหมายเราไม่ใช่ปลาทรายเราไม่เอาครับปล่อยครับ ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับได้มาเท่านี้ ได้ไซส์จัมโบ้มาตัวหนึ่ง ก็ได้ครับพอได้แกงสักมื้อหนึ่ง นี่ครับ3 ชั่วโมงครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ ได้ประมาณนี้ ลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ ทุกคน